Modern Warship เกมยิง PVP ทางทะเลที่ดีที่สุด พร้อมเรือรบสมัยใหม่สำหรับมือถือ เขาว่าอย่างนี้ครับ มันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ Let's do it สายยิงเชียวเชียว วู้ฮู้ ไปแล้วครับ นี่ครับ จรวด missile บรามอส โอ้โห ผมจะดำน้ำให้ดู ดำน้ำก่อน บุ้ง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 ถ้าเราไม่ใช้จรวด missile นะ มันก็จะปิดเห็นไหม ทำรายละเอียดโคตรดี ดีเวอร์ แล้วเราก็จะไม่สามารถยิง missile ใต้น้ำได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราดำน้ำอยู่ บุ้ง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 ไอที่เป็นคลื่นนี่คือคลื่นโซน่านะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Modern Warship นะครับ แล้วก็พบกับผม Pokpong Island นะครับโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะฮะ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกมมือถือที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เป็นเกมเรือรบทันสมัยนะครับ หรือเป็นเรือยุคปัจจุบันของเรานี่เองนะครับ ในการโจมตีของมันเป็นหลักเนี่ยก็จะเป็นจรวดขีปนาวุธนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงจากยุคสงครามโลกนะครับ ก็คือไม่ได้ใช้ปืนใหญ่เป็นหลักนะครับ จะใช้เป็นจรวด missile นะครับผม ปืนใหญ่ต่างๆนานาก็จะลดลงนะครับ จะเหลือเพียงแค่ไม่กี่กระบอกเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนเรือรบนะครับ หรือใครที่ค่อนข้างชอบเรือรบเนี่ย เกมนี้คุณไม่ควรพลาดนะครับ มันก็จะมีเรือรบให้เราเลือกเล่นหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรือลาดตระเวน เรือเร็วนะครับ เรือพิฆาต เรือดำน้ำ และเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะ ผมบอกเลยว่ามาครบเครื่องนะครับ เป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยนะครับ สามารถหาโหลดได้ทาง Play Store นะครับผม และการันตีได้เลยนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นคลิปเห็นไหม จะมีข้อความเขียนว่า เป็นเกมเรือรบที่ดีที่สุดนะครับผม มันโม้หรือเปล่า <laughs> ซึ่งผมก็อยากจะรู้ว่ามันโม้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ลองมาโหลดมาเล่น แต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันใช่ว่ะ ไม่ว่าจะเป็นฉากเอฟเฟกต์ต่างๆ นานานะครับ มันเยี่ยมมากๆเลยนะครับผม ผมบอกเลยว่าใครที่ชอบเรือรบไม่ควรพลาดนะฮะ ย้ำครั้งที่2แล้ว และสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราจะมาหาเรือรบ USS Arleigh Burke ใช่ไหม เราไม่จำเป็นจะต้องมาปลดล็อกเรือลำนี้นะครับ เรือคุรามะเจแปนนะฮะ เพียงแค่คุณมีวงเงินพอและเลเวลของเราพอเท่านั้นนะครับ เราก็สามารถซื้อเรือลำนี้ได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องมาปลดล็อกเรือลำนี้ ซื้อเรือลำนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องนะครับ คุณสามารถเลือกซื้อเรือที่เราถูกใจได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะ มันมีเงื่อนไขเพียงแค่นิดเดียวเองครับ เงื่อนไขของมันก็คือ เราจะต้องมีเลเวลที่มันกำหนดก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถซื้อเรือตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ สมมตินะฮะสมมติ เอาไม่ต้องสมมุติเอาตัวอย่างเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมยังปลดล็อกในส่วนของ tier 3ยังไม่ได้นะครับ ในการปลดล็อก tier 3เนี่ยคุณจะต้องมีเลเวล15 ก่อนนะฮะ คุณถึงจะสามารถมาซื้อเรือ tier 3ได้นะครับ เห็นไหม ผมเลเวล 11 ไง ยังปลดล็อกไม่ได้นะครับก็ยังซื้อเรือไม่ได้ แต่ถ้าเป็นพวกแรง2ลงไปเนี่ยเราสามารถซื้อได้ทุกเรือเลยนะครับ ตามที่เราต้องการเพียงแค่วงเงินคุณพอเท่านั้น ประมาณนี้ครับผม ส่วนโหมดในเกมนี้นะครับจะมีอยู่ 3 รูปแบบ แบบแรกทางซ้ายสุดเป็นโหมด PVP ก็คือผู้เล่นกับผู้เล่นนะฮะสู้กันเองนะครับผมใครมีกลยุทธ์ใครทีมดีกว่าก็เจ๋งไปนะครับใน1ห้องจะมี10ผู้เล่นนะครับมันก็จะแบ่งเป็นฝั่งละ5ส่วนตรงกลางนะครับจะเป็นโหมด PVE ก็คือเราก็สู้กับบอทนะครับอย่างเช่นเรา เล่นโหมด PVP แล้วแพ้บ่อยจังเลยนะครับมาเล่นโหมด PVE ดีกว่าก็ได้นะครับส่วนทางขวาสุดนะครับจะเป็นโหมดสร้างห้องเองนะครับ อะไรประมาณนี้ชวนเพื่อนเล่นอยากจะตีกับเพื่อนได้นะครับผม หรือถ้าคุณเล่นคนเดียวเบื่อๆนะครับคุณก็สามารถชวนเพื่อนเล่นหรือหาเพื่อนคนอื่นได้นะครับมาตรงนี้เลยนะครับผมซ้ายบนสุดเป็นการแอดเพื่อนนะครับ แต่ถ้าเราหาชื่อเพื่อนไม่เจอเนี่ยให้คุณ ส่ง IP ของผู้เล่นไปเลยนะครับนี่ฮะ IP ของผู้เล่น ED3 แล้วก็ว่ากันไปนะครับเราก็สามารถแอดเพื่อนเจอนะครับผมส่วนท่านใดต้องการความรวดเร็วนะครับอยากไปเรือสูงๆได้เงินเร็วๆนะครับคุณก็เติมเงินได้เลยครับผมนี่ฮะเติมเงินไป150 บาทก็จะได้500ทอง ก็ว่ากันไปนะครับเผื่อใครต้องการเรือพรีเมียม ก็เติมได้เลยนะฮะ ส่วนท่านใดเล่นสายฟรีนะครับให้คุณมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมไอ้ตรงบริเวณขวาล่างนะครับเป็นการแจกไอเทมฟรีนะครับแต่ว่าคุณจะต้องดูโฆษณาหน่อยนะฮะนี่และนี่คือสิ่งที่ผมได้มานะครับ ทอง 1,800 ผมไม่ได้เติมเกมนะฮะผมดูจากโฆษณาที่มันแจกมาให้นะครับ <laughs> ใครสายฟรีมาทางนี้เลยครับผมเองก็สายฟรีเหมือนกันนะส่วนเรื่องการอัปเกรดเรือนะครับการอัปเกรดเรือเกมนี้นะครับจะไม่ราบรื่นเสมอไปนะครับถ้าเราอัพใกล้เต็มแล้วเนี่ยมันจะมีการล้มเหลวเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นการอัปเกรดเริ่มต้นมีการอัปเกรดสมบูรณ์นะครับผมหรือสำเร็จ แต่ถ้าเป็นช่วงใกล้ๆจะตันแล้วเนี่ย <laughs> มันชอบจะล้มเหลวนะครับผมบอกเลยว่าการอัปเกรดเรือในเกมนี้นะครับค่อนข้างไม่ราบรื่นเสมอไปเหมือนกับเกมอื่นๆนะฮะ ต่อไปเป็นส่วนของร้านค้านะครับ ร้านค้านี้เราสามารถซื้ออุปกรณ์ต่างๆของประเทศอื่นได้เลยนะฮะส่วนผมไม่ชอบปืนใหญ่อาลีเบิร์ดลำนี้ใช่ไหม เราก็สามารถเปลี่ยนปืนใหญ่เป็นประเทศอื่นได้นะครับเป็นของรัสเซียของอิตาลีได้เลยนะครับผมปืนต่อต้านอากาศยานตอร์ปิโดขีปนาวุธรวมถึงเครื่องบิน นะครับ ประมาณนี้แล้วแต่คุณจะ แต่งเรือของคุณนะครับตามอัธยาศัยได้เลย โอเคเปิดเพลงก่อนนะครับมันมีเพลงให้เราฟังได้ด้วยนะครับผม นี่เปิดเพลง อีสาวเพลงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เกมนี้รับรองภาษาไทยนะครับทำให้เราเข้าใจในส่วนต่างๆได้ดียิ่งขึ้น และรวมถึงมีแชทกลุ่มของคนไทยด้วยนะฮะ นี่ครับ คนไทยเยอะมากนะครับ ใครต้องการหาเพื่อนเล่น หรือต้องการความรู้นะครับก็สามารถพิมพ์ไปถามได้ โอเคเดี๋ยวเราจะลองมาเล่น sample กันก่อน ผมจะเล่นในโหมด PVE เรือที่ผมนำมาเล่นตอนนี้นะครับเป็นเรือ USS Arleigh Burke ครับผมเป็นเรือที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะฮะ เรือพิฆาตอเมริกา แล้วก็โมเดลนี้นะครับโมเดลในเกมนี้ก็ถือว่าทำรายละเอียดได้ ดีมากๆเลยนะครับ จุดที่น่าสนใจเลยนะครับก็คือถ้าเกิดเราจะใช้ missile ใช่ไหมมันจะเปิดฝานะครับแต่ถ้าไม่ใช้มันก็จะปิด เห็นไหมฮะเปิดปิด เปิดปิดนะครับ ถือว่าใส่ใจรายละเอียดได้ดี โอเค ส่วนเรื่องการควบคุมเรือนะครับมันก็จะคล้ายๆเหมือน World of Warships ใครที่มีพื้นฐานอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา ในการเดินหน้านะครับเราต้องใส่เกียร์ครับผมไม่จำเป็นต้องกดค้างแค่ใส่เกียร์มันก็ ขับตรงให้เลยครับผม เพียงเราแค่ควบคุมกดซ้ายกดขวาเท่านั้นเองตุ๊ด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 ประมาณนี้ ในส่วนขอบนี้นะครับเป็นส่วนขอบของล็อกเป้านะฮะนี่ครับผม มันก็จะล็อกให้เองอัตโนมัติ และ missile ยิงไปซะ ในระหว่างที่เรารอ cooldown นะครับเราก็เอาปืนใหญ่ซัดมันได้ นี่นะนี่นะ มาดิครับผมมาดิครับ แต่เรายังมีปืนใหญ่รองนะครับเป็นปืนใหญ่รองที่ยิงเองอัตโนมัตินะฮะนี่ไง ด้านข้างนะปืนใหญ่รอง missile ไปกิน นี่ นี่ โอ้โอ้ โคตรแรง ผมใช้ missile บรามอสนะครับตอนแรกเป็นจรวดโทโมฮอคแต่ผมเปลี่ยนเป็นบรามอสของอินเดีย มันแรงกว่า เราสามารถดูจรวด missile ของตัวเองได้นะครับในการกด ด้านบนขวานะครับนี่กดคลิกปั๊บ นี่ฮะมันจะเป็นรูปจรวด missile แล้วก็ดวงตานะครับเราสามารถดูอุ้ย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  ไอเครื่องบินเวน เครื่องบินมันยิงแรงมากเลยนะครับเราก็สามารถดู missile ที่เรายิงออกไปได้ ไปเลย ลุยเลยบามอส บู โคตรแรง จัดการมาก่อนไอเรือลำนี้มัน เรือต่อต้านอากาศยานมันน้อย ตายไปซะ โอ้ยมีตอร์ปิโดด้วยโอเคตายครับผมเยี่ยม ตอนนี้เราทำ damage ไป 160,000แล้วนะครับ แต่ก็ HP เราเหลือ 70,000 เราสามารถซ่อมแซมตัวเองได้นะครับในการกดเนี่ยผมกล่องเครื่องมือซ่อม และฝั่งถัดไปเนี่ยก็จะเป็น flare นะฮะถ้าจรวด missile พุ่งมาหาเราปั๊บ ใช้ flare ได้นะครับ missile มันก็จะ บินไปตาม flare และลูกเล่นมันยังไม่หมดแค่นี้นะครับเรายังสามารถควบคุมเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ด้านท้ายเรือเราได้ ไปเลย โอ้โหสาบานนะครับนี่คือเกมมือถือ โคตรดี ระบบต่างๆดีมาก อันนี้เราควบคุมเองด้วยนะเฮลิคอปเตอร์เนี่ย อันนี้เรายิงเฮลิคอปเตอร์ศัตรูนะครับเป็น จรวด AGGM AGM ATGM ก็ รู้สึกคุ้นๆเอาตอร์ปิโดไป เปลี่ยนเป็นโหมดเรือครับ จุดที่แย่ก็คือนะครับจุดที่แย่คือถ้าเกิดเราเป็น เฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมหรือเป็นพาหนะที่เป็นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเรือของเราจะกลายเป็น AI ทันทีครับและประเด็นคือ ตอนนี้ผมเหลืออยู่คนเดียวนะครับศัตรูตอนนี้เหลืออยู่3ลำโอ้แม่เจ้า <laughs> โอ้เล่นบอทกับคนไม่ต่างกันเลยครับ คนยิ่งกว่านี้อีกออกไปแจก ตายแล้ว <laughs> แต่ผมว่าเล่นในโหมด PVE มันสนุกกว่าเล่นโหมด PVE อีกนะคือคนมันออกไปแจกอะมันยังไงไม่รู้เลยนะครับ จัดไปบาร์มอส ตอนนี้เรางานงอกนิดหน่อยครับ3 รุม 1เฮ้ยเหมือนมีศัตรูมาหาผมแล้วเล่นเครื่องหนีเล่นเรือหนีไม่ใช่เล่นเครื่องหนี โอ้นี่ครับน้ำมีหยดใส่กล้องด้วย โอ้โหโคตรเจ๋ง ปิดสายไป ปืนต่อต้านอากาศยานเราหนานะฮะ จะไปกลัวมัน ทำเราไป200,000แล้วเยี่ยม ไอ้ลำนี้เอหนามากฮะ ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ support เราอยู่นะครับ โอ้ อย่างดีได้ว่าเราเก็บไอ้เรือบรรทุกเครื่องบินไปแล้ว ถ้าไม่งั้นลำบากกว่านี้ฮะ ตายไปซะ หรือมันไฟไหม้แล้ว yes เฮ้ย missile ตอร์ปิโดก็มาฮะ โอ้ no ตอร์ปิโดจากอันนั้น โอ้แม่งมันลุมเราเลย ตอร์ปิโดโอ้โห ตอร์ปิโดโดนโคตรแรง ซ่อมสิครับผมรออะไร ทิ้ง flare ก่อนทิ้ง flare ชึบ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 ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่ามันไม่ค่อยกันนะเท่าไหร่นะกันพวกตอร์ปิโดนะครับ เรือลำนี้ปืนต่อต้านอากาศยานไม่ค่อยมีแต่ว่า อาวุธโจมตีมันแรงมากนะมี missile 2ตอร์ปิโด1ถือว่าโอเคเลยนะโอ้โห แรงโอ้โหไอ้นี่ก็ตามมาไม่เลิก อาลีเบิร์กเหรอ อาลีเบิร์กใช่ไหมได้ได้ เอาไปเอาไป เรือผมดำแล้วนะฮะ มาดิครับผมเลือดอยู่ 40,000 ได้อยู่ เอาไปกินเอาไปกิน yes เฮ้ยแย่แล้ว มันโจมตีครับแรง เรือลำนี้มันโจมตีแรงมาก บรามอสไป อุ้ย อุ้ยโอ้ชนะก่อน yes ทำ damage ไป 480,000 เกือบ 500,000 ในตังมา 140,000 โอ้โหสุดยอดฮะผู้ชมโอ้โหเก็บเรียบ <laughs> ฝั่งนู้นมี5ผมเก็บ5โอ้ อย่างว่าครับเป็นบอทนะฮะคุณผู้ชมใช้ได้ครับผม มันมากมันมาก ต่อไปเราเล่น เรือบรรทุกเครื่องบินกันดีกว่า พายุนะฮะด่านพายุ ด่านพายุนี่ผมชอบมากเลยนะฮะเรือของเราจะเปิดไฟนะครับ โอ้สวยมากในที่สำคัญผมติดธงชาติไทยนะฮะ ตอนนี้กองทัพเรือของเรานะครับมี เรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ <laughs> ประจำการแล้วนะคุณผู้ชมโอเคเดินเรือ เดินโอเคใส่เกียร์หนึ่งก็พอข้อเสียของ CV นะครับ มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคล่องตัวแล้วก็ขับช้าแต่แลกกับการที่เลือดเกือบ 200,000 แล้วก็มีปตอที่ แข็งแกร่งมากนะครับเครื่องบิน missile แทบจะเข้าไม่ได้เลยนะครับผม ต้องใช้ปืนใหญ่เท่านั้นนะฮะ โอเค F18 เดินเครื่อง เครื่องบินจะมี2ประเภทนะครับจะเป็นเครื่องบินจู่โจมและเครื่องบินขับไล่ส่วนนี้เป็น support เฉยๆจะคล้ายๆ เฮลิคอปเตอร์ที่อยู่บนเรือ พิฆาตนะครับประมาณนี้ โอเค แสดงว่ามี เรือบรรทุกเครื่องบินอยู่ด้านหน้าเอานี่ไง สังเกตได้ว่ามีเครื่องบินศัตรูด้านหน้าครับ เบรกเลยครับผมโอ้เรือดำน้ำ เราจัดการมันไม่ได้ ปืนกลยิงนี่ เราสามารถยิงปืนกลใส่เครื่องบินศัตรูได้นะครับนี่ผมจะเอาปืนกลยิงมาแล้ว สกัดกั้นมันก่อน ล่วงไปหนึ่ง dogfight dogfight เอาเลี้ยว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  ปล่อยมันปล่อยมันผมยิงลำนี้ดีกว่า missile ยิงซะปืนกลยิง โอ้โห damage 15,000ครับคุณผู้ชม ทีนเบิร์ส โอ้ 13,000โคตรแรง คือเรือบรรทุกเครื่องบินค่อนข้างทำ damage ค่อนข้างดีครับ เตรียมตัวทิ้งระเบิดทุกคนเตรียมตัวทิ้งระเบิดทิ้งระเบิด บินกลับไปซ่อมบินกลับไปซ่อม ในการซ่อมเรือนะครับหรือเติมเครื่องบินเพิ่มเนี่ย แค่บินผ่านด่านฟ้าเรือเท่านั้นนะฮะ ในหนึ่งฝูงนะครับจะมีอยู่3ลำนะครับเครื่องบิน โอเค ไอ้ที่เห็นยิงนี่เป็นปืนใหญ่รองนะครับเป็นปืนที่ยิงอัตโนมัติ เอาไว้ต่อสู้เรือศัตรู เฮ้ยนี่เครื่องบินมา กดซูมกดซูมกดซูม เรายิงปืนนะฮะ มีโดรนด้วยว่ะ มีโดรนด้วยฮะยิงเรือบรรทุกเครื่องบินก่อน เป็น Queen Elizabeth ทิ้งระเบิด โอ้ Queen Elizabeth Queen Elizabeth เรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ของอังกฤษนะฮะ ทิ้งระเบิด โอ้โหเลือดแทบวาร์ปบอกตรง โคตรโกงอ่ะเรือบรรทุกเครื่องบินอ่ะ และดูครับดู missile แทบเข้าเรือเราไม่ได้เลยครับปืนต่อต้านอากาศยานเราแบบแน่นมากผมก็อัพแบบให้มันแน่นๆอยู่นะเพิ่มระยะการยิงเพิ่ม damage ให้มัน ที่เข้าได้อย่างเดียวนะก็คือปืนใหญ่นะครับ เพราะปืนต่อต้านอากาศยานเรายิงไม่ได้ ทิ้งระเบิด บ๊ายบาย easy โคตรโหดครับ คือมันจะแน่นขึ้นไปอีกนะถ้าเกิดจะมีเพื่อนของเราเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเรือนะ ปืนต่อต้านอากาศยานก็จะช่วยให้เราแบบดีมากๆกว่านี้ โอเคครับ GG ต่อไปเราก็มาเล่น เรือดำน้ำกันดีกว่า นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเกมเลยนะครับเรือดำน้ำ ซึ่งหลายๆเกมนะครับยังไม่มีเรือดำน้ำให้เล่นนะ แต่อาจจะมีแหละอาจจะมีให้เล่นแป๊บเดียวแล้วก็เอาออกแต่ในเกมนี้เล่นได้ตลอดเลยครับไม่ต้องกลัวว่า ทาง เกม เขาจะเอาออกนะครับ หินที่ยังไม่เคยค้นพบ จริงเหรอ ขนาดนั้นเชียว ขนาดนั้นเชียว มาแล้วนะครับเรือดำน้ำลุงเอ้ยใช่เปล่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เนาะโอเคนี่เรือดำน้ำของรัสเซียนะครับ เรือดำน้ำโคตรอ้วนเลยครับผม โอเคป่าเดินหน้าเต็มกำลัง ข้อเสียของมันนะครับคือไม่มีปืนต่อต้านอากาศยานแล้วก็ความคล่องตัวจะ คล้ายๆ CV ครับไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ แล้วก็ขับช้า แต่ข้อดีของมันนะครับน่าจะรู้กันอยู่เนาะคือการดำน้ำ ศัตรูนี่แบบ ทำอะไรเราไม่ได้เลยนะพวกขีปนาวุธปืนใหญ่อะไรเงี้ยยกเว้นตอร์ปิโดกันเองนะฮะมันยิงเราได้แล้วก็ปืนอันนั้น ปืนยิงต่อต้านเรือดำน้ำ ปืนที่เอาไว้ใช้อะไรวะปืนยิงลูกระเบิดอะ เอา missile ไปกินซะ ฟู missile ตัวนี้จะคล้ายๆตัวบาร์มอสนะครับเพราะว่าอินเดียกับ รัสเซียรู้สึกจะผลิตร่วมกันมั้งเนาะ น่าจะใช่ และข้อควรระวังของเรือดำน้ำนะครับ คือ ถ้าเกิดเราดำน้ำจนออกซิเจนหมดใช่ไหมเรือของเราเนี่ยจะขึ้นสู่ผิวน้ำอัตโนมัติ ถามว่าดำน้ำต่อได้ไหมได้แต่ว่าคุณต้องรอ การเติมออกซิเจนเท่ากับตอนที่เราดำน้ำออกซิเจนจนหมด งงไหมฮะ ถ้าออกซิเจนเราหมดปั๊บคือคุณต้องรอให้ออกซิเจนเต็มอ่ะคุณถึงจะ ดำน้ำได้อีกครั้งนี่เป็นอะไรที่โคตร โคตรนานเลยครับ โอเคดำน้ำดำน้ำ บุ้ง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  ดำน้ำแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่านี่คือเกมมือถือนะคุณผู้ชม โคตรดี โอ้โหแล้วใต้ ทะเลโคตรสวย แล้วคุณเห็นคลื่นที่มันยิงออกไปไหมครับอันนี้คือคลื่นโซน่านะครับผมเอาไว้ หาสิ่งกีดขวาง ในใต้น้ำเราจะเห็นเป็นภาพนะครับนี่ไหมอันนี้เป็นโขดหิน เราก็อย่าขับไปชนมัน ตอนนี้เราอยู่ใต้ท้องเรือพวกมันแล้วนะ พวกมันทำอะไรเราไม่ได้เลยครับ ถ้าขึ้นมาบนผิวน้ำมาเมื่อไหร่คุณรู้เรื่องแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยตอร์ปิโดโอ้ ไอ้เครื่องบินลำ <laughs> เฮลิคอปเตอร์มันรู้ดีจริงๆนี่ฮะแล้วก็อีกข้อหนึ่งระวังลืมผมลืมไปเลยถ้าเกิดมันมีเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมเฮลิคอปเตอร์มันสามารถ เอาตอร์ปิโดยิงเราได้นะครับ ยิงเลยยิงเลยอู้อู้อู้อันนี้ปืนยิงลูกระเบิดใต้น้ำนะครับโอ้ โอ้ พระเจ้าช่วย มันยิงผมแรงมากเดี๋ยวลองขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับ มาแล้วอู้คือมีศัตรูเพียบเลยฮะ คือมีศัตรูเพียบแล้วถ้าเกิดเราจะใช้ missile นะครับมันก็จะเปิดฝาไซโล เห็นไหมฮะเปิดฝาฟุบฟุบฟุบ ใส่ใจละเอียดดีมาก เอาไปกินซะ ถ้าเราไม่ใช้นะครับฝาตัวนี้ก็จะปิด นะครับผมเอียดเห็นไหมฮะ เฮ้ยไม่ชนการพระเจ้าชนโอ้ เรือดำน้ำแล้วอี มึงอาจชนใช่ไหมดำแม่งเลยนี่บุ้ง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  ดำโชว์เลยฮะนี่มึงอาจมาขวางหรือ ดำน้ำแม่งเลย <laughs> ดำน้ำเลยฮะ นี่คือใต้ท้องเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ โผล่มาใหม่ เราต้องบริหารออกซิเจนดีๆครับ เราจะนั้น อยู่แบบคงกระพันพอสมควร เฮ้ยมันจะชนมันจะชนดำน้ำก่อน ดำน้ำแล้วโอ้โหพี่สามโอ้โอ้ ดำน้ำช้าไปหน่อย ดำน้ำดำน้ำ สภาพสวยมากเลยฮะผู้ชม ดูนี่ฮะ ต่อไปดูยิม โอ้ชนะก่อน yes ทำ damage ไป 240,000 ตัง 73,000 เยี่ยมเลยครับ GG ครับผมมันมาก เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเกม Modern Warship นะครับก็เป็นเกมที่ ถือว่าสุดยอดไปเลยครับผมเป็นเกมเรือรบทันสมัยหรือเป็นเรือยุคปัจจุบันของเรานี่เองนะฮะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะหรือหากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม หลักๆก็จะประมาณนี้เลยครับ เรือดำน้ำ เรือบนผิวน้ำนะครับแล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้เครื่องบินในการจู่โจมนะครับหลักๆก็มีอยู่แค่นี้แต่บางอย่างก็ยังมีข้อผิดพลาดหรืออะไรที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับคือตอนนั้นผมไปเล่นในโหมด PVP ไงคือฝั่งผมเนี่ยไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินเลยครับอีกฝั่งนึงเนี่ยมีเรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำเลยนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่นรกมากเลยนะ <laughs> คือเครื่องบินมันแบบโจมตีแรงมากเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการพิมพ์ข้อความนะ เหมือนเขาจะลืมไม้เอกไม้โทไปนะครับนี่ไง มันจะเขียนว่านี่ไงลืมสระอุด้วย อะไรว่าสดยอด อันนี้ไม่ได้พิมพ์แบบภาษาวัยรุ่นนะครับ ตัวเกมมันเป็นอย่างนี้เอง อะไรวะแลนด้วยครับผมแลนด้วยครับเห็นไหมเขาลืมใส่ไม้เอกสระอุเข้าไปนะอาจจะเป็นที่ว่าภาษาของฝรั่งเนี่ยเขาไม่มีสระอุหรือไม่หันอากาศอะไรอย่างนี้นะครับสระของมันเนี่ยมันมีอยู่แค่5ตัวคือ A E I O U นะครับ อาจเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ใส่มานะครับอาจจะเน้นไปทางภาษาของตัวเองนิดนึง ก็ประมาณนี้หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรอรับชมผลงานต่างๆเข้ามานะครับ ถึงแม้ว่าผมจะลงคลิปช้าก็ตามโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีบ๊ายบายครับผม